สวัสดีค่ะ พามาหาหน่อไม้อันบ่ไก่หมู่บ้านเด้อจ้ะ เนี่ยจะปลาหน่อไม้เนาะจ้ะ เลาะเลาะถนนเนี่ยจ้ะ เอิ้นก็ค่อยๆหาไปตามมันนี่ล่ะจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สับแก่พุ่นเนาะจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ งามงามไหมจ้ะขาวๆเนาะจ้ะ ใหญ่คัก เสียมเอิ้นติดไหมจ้ะ นี่ โอ้งาม เนาะจ้ะ ขาวๆงามๆเนาะจ้ะ โอ้ บักใหญ่ไหมจ้ะ นี่จ้ะ ว้าใหญ่กว่ากำปั้นอื่นอีก งามหลาย ใหญ่หลายจ้ะงามดีเอิ้นว่า สับอ่อนพุ่นเนาะจ้ะ แม่จ้ะ กำลังพอดีงาม นอนี่เพิ่นอยู่ในเนาะจ้ะ อยู่ในหลายไหมจ้ะนอนี่ โอ้ย ติดต่อพื้นน้ำ อึบ แล้วเบิดเนาะไม่เอิ้น เพิ่นติดพื้นเนาะ <laughs> อยู่ในเด้อจ้ะ <laughs> แต่เพิ่นก็อันโอเคอยู่โอ้ยนี่จ้ะ งามไหมจ้ะ ใหญ่ดี <laughs> นี่จ้ะเนาะ อึ๊บ แต่ก็เสียดายเพิ่นเนาะจ้ะ โอ้แล้วแล้ว <laughs> นี่จ้ะ ยังดีอยู่ใดมาเนาะจ้ะ อึ๊บ นี่ <laughs> เออ นี่จ้ะ โอ้เอายากหลายจ้านี่จ้ะ โอ้ย เงา หักเอาโหลดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อยู่เลิกหลายไหมจ้ะ อยู่เลิกไหมจ้ะ แต่ว่าเพิ่นงามเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ขาวๆใหญ่ๆเลยโอ้ยเห็นมาเนาะ <laughs> มือเอิญนี่ก็ จะไปใส่เนาะ อุ้ย งามงามไหมจ้ะ แต่ว่าอยู่เลิกเด้อจ้ะเพิ่นเป็นดินทรายเนาะจ้ะนี่ พุ่นน่ะ ขุดจนเบิดแห้งแล้ว <laughs> ไปหอดบ้านนอนแพเลยเอิญ เมื่อยไหมจ้ะขุดน้ำใหม่นี่เมื่อยอยู่เด้อจ้ะ เมื่อยคัก อยู่เลิกหลาย <laughs> มันอยู่หอมหวยเนาะแต่ว่างามอยู่จ้ะ เริ่มลาแล้วเอิญ เออคุดหลายๆก็เหนื่อยจ้ะ เอิญจะพาปอกหน่อไม้เนาะจ้ะ อัน เมื่อกี้เฒ่าแก่เพิ่นโทรมาสั่งเนาะ เอิญยังได้บ่หลายดอกจ้ะแต่ว่าเอาไปส่งเพิ่นก่อน ปกติเอิญจะบ่ปอกเมื่อเนาะจ้ะ อันนี้เพิ่นสั่งนี่แหละออกไปนาอันหนทางนี่แหละเพิ่นสิเอา เอิญบอกเพิ่นว่าเอิญยังบ่ได้เมื่อเพิ่นว่ารีบมาด่วนพะนะ เดี๋ยวฉันจะไปธุระพะนะเธอจะขายไหมพะนะ บังคับอย่างแรงเลย <laughs> เอิญก็เลยจำใจว่าเอาไปขายซะก่อนเนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีเท่าไรก็ขายไปก่อนเนาะจ้ะดีก็บ่ได้เนาะ ถ้าเกิด เฮาสาไปบ่ทันเพิ่นไปธุระไปหยังเฮาก็บ่ได้ขายจังซี่นะ เฮาก็ได้ไปปอกต้มขายอีกอันนี้เพิ่นเอาหน่อไม้จังซี่ล่ะจ้ะ เอิ้นก็ไปจนขาลากคือกันเลยจ้ะ เมื่อย ร่างกายเนาะจ้ะมันบ่อำนวยความสะดวก เอาเบิดได้เอิญบ้องก็เอา นี่จ้ะ กำลังได้ซ้ำนี่แหละเพิ่นสิให้เอาไปส่งเอิญก็ว่าสิไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า เพิ่นโทรมาเมื่อกี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือถนนเอิญสิพาไปส่งหน่อไม้เด้อจ้ะ ถนนเข้าเมืองเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกัดสิสั้นสั้นแน่เด้อจ้ะ แต่ว่าเอิญกับบ่กล้าทายเพิ่นดอกเพิ่นเป็นเฒ่าแก่ใหญ่เนาะเอิญกับเก่งเนาะ เพราะว่า อัน สิว่าจังใดดีเนาะเป็นเจ้าของร้านเช่านะจ้ะห้องเช่าอีหยังจังซี่นะจ้ะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเนาะเอิญไปถึงร้านเอิญจะถ่ายร้านให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะร้านที่เอิญมาส่งหน่อไม้เนาะจ้ะ เพิ่นใจดีเด้อจ้ะเนี่ย เพิ่นเอาน้ำให้เอิญสองขวดเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ใจดีมากอันน้ำนี่เพิ่นให้ฟรีเด้อจ้ะ ใจดีมากๆจ้ะเจ้าของร้าน เอิญก็ไปส่งอันหน่อไม้มาถึงบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันจังใดเอิญก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาให้กำลังใจเอิญตลอดเนาะจ้า ไปขายมาแล้วจ้ะได้สิบเหรียญถ้าเป็นบ้านเฮาก็เจ็ดสิบบาทเนาะ ก็ยังดีกว่าบ่ได้หยัง <laughs> เอิญก็บ่กล้าทายเพิ่นเนาะเกรงใจจ้ะเพิ่นก็ดีกับเอิญตลอดเด้อจ้ะ คือแบบถ้าว่าเอิญ หน่อไม้ได้มาบางที่ไปส่งที่อื่นเพิ่นบ่รับเจ้เพิ่นก็รับให้เบิดเนาะจ้ะเพิ่นก็เอาไปไว้ขายนำ เพิ่นอาจสิสงสารนะเนาะจ้ะ <laughs> ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเอิญก็บ่ได้พาพี่น้องหาหน่อไม้โดนเด้อมื้อนี้บ่ได้เบิ่งหน่อไม้หลายเนาะต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆจ้ะ เอิญก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ ที่เมตตาและอัน ให้กำลังใจเอิญมาตลอดเนาะเพราะว่า เอิญก็บ่เคยเล่นโซเชียลเนาะ ครั้งแรกก็มีพ่อแม่พี่น้องเขามาให้กำลังใจแบบอบอุ่นเนาะเอิญภูมิใจจ้ะขอบพระคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า